สวัสดีครับผมสวัสดีกับยูนชาแนลนะครับผม วันนี้ยูนชาแนลจะพาทุกคนมาเปิด หน้ายางนะครับผมมีดแรก เปิดหน้ายางมีดแรกนะครับผมนี่ หลายๆคนถามว่ายูนชาแนลนะครับ ยูนชาแนล หรือช่องยูนชาแนลนี่ ทำอะไรกันแน่นะครับผมยูนชาแนลมาจากไหน ไม่รู้ประวัติยูนชาแนลนะครับผมก็ วันนี้ก็ถือโอกาสจะมาอธิบายประวัติของยูนชาแนลให้ฟังกันเลยนะครับผม ยูนชาแนลนะครับเดิมทีก็เป็นคนสุรินทร์นะครับผมเป็นคนสุรินทร์ ย้อนไปเมื่อ สิบสี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับผม สิบสี่สิบห้า ปีที่แล้วได้เรียนจบ แล้วก็ไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดก็คือ จังหวัดชลบุรีนะครับผม จังหวัดชลบุรี ทำงาน ตอนสมัยนั้นนะครับหางานง่ายนะครับผมหางานง่าย ทำตรงนี้สามเดือนตรงนี้สี่เดือนนะครับผม ทำได้อยู่สองปีแล้วก็กลับมาอยู่บ้านนะครับ กลับมาเกณฑ์ทหารพอเกณฑ์ทหารแล้วก็กลับขึ้นไปใหม่ แล้วก็ได้ทำโรงงาน ที่ทำอยู่ที่สุดก่อนที่จะลาออกก็ทำอยู่ สิบปีนะครับผมทำอยู่สิบปี ได้สวนยาง ที่หนึ่งนะครับก็คือตรงนี้นะครับสวนยางอายุแปดปีนะครับ แล้วก็ได้รถ กระบะมาใช้งานหนึ่งคันนะครับผมผลงานจากการไป ทำงานสิบสี่ปีอ่าสิบปีนะครับผมสิบปีในโรงงาน โรงงานที่ทำก็ทำเกี่ยวกับ แผนกส่งสินค้านะครับผมก็ขับรถโฟล์คลิฟต์ ส่งสินค้าภายในโรงงานนะครับผมส่งต่างประเทศ เกี่ยวกับ เลนเลนแว่นตาเลน การแพทย์อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ โอทีค่อนข้างดีครับผม แต่ช่วงที่ลาออกก็เพราะว่า คิดถึงบ้านนะครับผมอยากจะมาอยู่บ้าน เพราะพิษเศรษฐกิจด้วย มาอยู่บ้านตั้งแต่เดือนแปดปีที่แล้วนะครับผมก็ กรีดยางสองมีดแล้วครับนี่ สองมีดแล้ว สำหรับยูนชาแนล ทำคอนเทนต์ก็คอนเทนต์หลากหลายนะครับผม ยังจับไม่ถูก ทำไป เยอะครับทั้งถ่าย ถ่ายรถไถถ่ายทำนา กรีดยาง จับทุกอย่างเลยครับ เป็นงานอดิเรกชอบทำนะครับ แล้วก็ ช่วงที่ ปลูกยางก็ไม่มีตังค์เลยครับช่วงนั้นไม่มีตังค์ เก็บได้ก้อนหนึ่งก็ส่งมาให้แม่ ปลูกยางให้ แปดปีที่แล้วนะครับส่งให้แม่ปลูกยางให้ ปลูกปลูกยางเสร็จ เห็นเพื่อนออกรถออกรถกระบะนะครับตอนนั้น ออกยากอยู่ครับตอนนั้นต้องเงินดาวแสนห้าถึงสองแสนนะครับถึงจะออกได้ ผมก็อยากได้นะครับผมแต่เงินไม่พอไม่มีตังค์เลย ก็ทำการเก็บสามเดือน สามเดือนก็ได้เงินไปดาวอยู่ที่แสนห้านะครับ ออกเป็นตัว โลสุดคือตัวเอ่อเอ่อเกือบจะโลครับ ออกตัวเกือบจะโลเกือบจะไม่มีอะไร แต่ก็มีอะไรเป็นระบบไฟฟ้านะครับผม ดีแม็ก เอาไว้ใช้งานนะครับ ยูนชาแนลก็มีแค่สวนยางกับ สวนยางสิบไร่กับ กระบะคันหนึ่งนะครับ มาถึงสวนยางกันนะครับปีที่แล้วเราเปิดกรีดตั้งแต่เดือนเจ็ด โดนฝน หนักมากครับ ไปจนถึงเดือน เดือนแปด เก้า สิบ ไปกรีดไปสามเดือนสี่เดือนนะครับ เปิดหน้ายางใหม่ได้ไปที่ สองหมื่น เกือบ สามหมื่น บาท ตกไปเดือนละ หกเจ็ด พันประมาณนี้แหละครับ แต่ผมไม่ได้กรีดแค่ตรงนี้อันเดียวนะครับผมกรีดสวนของแม่ด้วย ฝั่งนู้นสวนของแม่เป็นต้นใหญ่นะต้นใหญ่ต้นใหญ่ฝั่งนู้น พอกรีดอันนี้ไม่ออกแล้วก็ไปกรีดกับแม่ สวนยางของผมก็จะใช้ ไตรโคโดมาในการฉีด หน้ายางนะครับใช้ไตรโคโดมาในการฉีดหน้ายาง จะสังเกตเห็นว่าหน้ายางของผมจะ ค่อนข้างสมบูรณ์ ค่อนข้างสมบูรณ์ดีเลยทีเดียวนะครับ ไม่ค่อยมีเชื้อรานะครับ อันนี้เป็นการกรีดเมื่อเช้ามีดแรกนะครับ น้ำยังไม่ไหลเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะกรีดแค่แค่เป็นรอยถึงเปลือกทรายนะครับกรีดแค่เป็นรอยถึงเปลือกทราย เพื่อที่จะเชื่อม แผลเก่ากับแผลใหม่ให้เข้ากันนะครับผม กรีดแค่เปลือกทรายนะครับ พอมีดสามมีดสองมีดสามเราถึงจะกรีดถึง ท่อน้ำยางนะครับ